AEC News for Intelligence.
ติดตามรับฟังรู้ทันข่าวกับ AECNEWS กับดิฉันอติพร ทองอินทราชค่ะ ช่วงนี้มาติดตามรับฟังประเด็นข่าวสารในช่วงเช้ากันค่ะ เหนืออีสานมีฝนในระยะแรกก่อนอุณหภูมิจะลด 1-3 องศา จับตาครม.ถกผลตัดสินคดีพระวิหาร กระทรวงต่างประเทศชงคืนพาสปอร์ตให้ทักษิณ กองทัพเผยยังไม่สั่งถอนกำลังทหารบริเวณเขาพระวิหาร กปท.เดินเท้ายื่นถวายฎีกาตั้งสภาประชาชนเพื่อปฏิรูปประเทศไทย มาเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะ บริเวณความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนจะแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนในคืนนี้ ทำให้บริเวณตอนบนของภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนตกในระยะแรก หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียส ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆบางส่วน โอกาสมีฝนตก20%วันนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในการประชุมคณะรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาล โดยมีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานการประชุม โดยมีวาระสำคัญ อาทิ การนำคำตัดสินของศาลโลก รายงานต่อที่ครม.เพื่อเสนอต่อสภาผู้แทนราษฎร เพื่อพิจารณาในรายละเอียดต่อไป ขณะที่วันนี้ครม.นัดพิเศษ มีมติเสนอประชุมร่วมรัฐสภาตามรัฐธรรมนูญมาตรา 179 โดยนายกรัฐมนตรีจะแจ้งไปยังประธานรัฐสภา ขอให้มีการเปิดอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติ เพื่อให้รัฐสภาร่วมกันหาทางออกของปัญหาพรบนิรโทษกรรม และปัญหาความวุ่นวายในบ้านเมืองขณะนี้ และต้องจับตาวาระผู้ตรวจการแผ่นดิน เตรียมเสนอผลการพิจารณา กรณีรัฐสภาครม.ข้อร้องเรียนหนังสือเดินทางพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีว่ากรณีที่กระทรวงการต่างประเทศออกหนังสือเดินทางให้กับพันตำรวจโททักษิณถูกต้องตามระเบียบกระทรวงการต่างประเทศว่าด้วยการออกหนังสือเดินทางปี 2548 เป็นการคืนสิทธิเดิมจากการประชุมคณะกรรมาธิการร่วมว่าด้วยความร่วมมือทวิภาคีไทยกัมพูชาหรือ JC พันเอกธนาทิพย์สว่างแสงโฆษกกระทรวงกลาโหมเผยถึงกรณีที่สมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชาแถลงข่าวอ้างศาลโลกสั่งให้ไทยถอนทหารออกจากพื้นที่ใกล้เคียงปราสาทพระวิหารโดยยืนยันว่าไทยจะยังไม่ถอนทหารออกจากพื้นที่ดังกล่าวในขณะนี้เพราะต้องรอหารือคณะกรรมาธิการร่วมว่าด้วยความร่วมมือทวิภาคีไทยกัมพูชาหรือ JC ก่อนขณะนี้กองทัพเน้นเรื่องความมั่นคงในพื้นที่และความปลอดภัยของประชาชนพลโทชาญชัยผู้ทองแม่ทัพภาค 2 เปิดเผยถึงสถานการณ์ล่าสุดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาว่าขณะนี้ชายแดนยังอยู่ในความเรียบร้อยทหารยังอยู่ในที่ตั้งตามเดิมซึ่งภารกิจที่กองทัพภาคที่ 2 ต้องดำเนินการหลังศาลโลกมีคำตัดสินคือการเร่งทำความเข้าใจกับประชาชนในพื้นที่ บรรยากาศการชุมนุมขับไล่รัฐบาลของกลุ่มกองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณหรือกปท.และกองทัพธรรมที่สะพานผ่านฟ้าลีลาศเป็นไปอย่างคึกคัก กลุ่มผู้ชุมนุมเริ่มทยอยเดินทางมาจับจองที่นั่งบริเวณด้านหน้าเวทีปราศัย ขณะที่บนเวทีมีการเล่นดนตรีขับร้องเพลง สลับกับการขึ้นเวทีปราศัยบนเวทีของแกนนำเพื่อชี้แจงถึงการเคลื่อนไหวในวันนี้ และให้กำลังมวลชนในการออกมาเคลื่อนไหวเพื่อขับไล่รัฐบาลด้วย ด้านพลเอกปรีชาเอี่ยมสุพรรณและพลตรีจำลองศรีเมืองได้เดินทางเข้ามาบริเวณพื้นที่การชุมนุมและพบปะพูดคุยกับกลุ่มผู้ชุมนุม โดยพลเอกปรีชาเปิดเผยว่าสำหรับการเคลื่อนไหวในวันนี้ยืนยันว่ากลุ่มผู้ชุมนุมจะเดินเท้าไปยื่นถวายฎีกาสำนักพระราชวัง เพื่อขอพระราชทานตั้งสภาประชาชน เพื่อปฏิรูปประเทศไทย ยืนยันว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้ต้องได้รับชัยชนะ ซึ่งสร้างความพอใจให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมเป็นอย่างมาก ขณะที่พลตรีจำลองได้เชิญชวนกลุ่มผู้ชุมนุมให้เตรียมตัวให้พร้อมในการเคลื่อนไหวครั้งนี้ ระบุการเดินเท้าเคลื่อนขบวนจะเป็นไปอย่างสงบ โดยมีสมณโพธิรักษ์นำขบวน เปรียบเสมือนการใช้ธรรมะนำติดตามรับฟังรู้ทันข่าวกับ AECNews ได้ใหม่ในช่วงบ่ายค่ะ
AEC News for Intelligence.